นะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวสกุชชี่ใหม่กันนะคะ
ไปสหกรณ์เปิดแล้ว
เพื่อนเราเองนะคะ เดี๋ยวมาดูชิ้นแรก ชิ้นแรกก็เป็นตรงนี้นะ อ่าโชว์แท็กให้ดูก่อน
ของคิตตี้
I love เค ที นะคะ มีมาทั้งหมดสามชิ้น ขอยังไม่ให้ดูของไอ้บลูมก่อน
มีที่เสียบโทรศัพท์ด้วยนะ
เป็นปักกี้นะคะ
ถ้ายินเสียงอะไรก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ
อันนี้อยู่ที่โรงเรียนนะคะ สีมันลอกอะตำหนิเยอะมาก
ซื้อมาหรือแลก
ซื้อมาค่ะชิ้นนี้ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทที่ซื้อมา เพื่อนลดให้เหลือหนึ่งร้อยสี่สิบแข็งอะแต่ชอบมากมากไม่ไม่มากเป็น
อันนี้นิ่ม
ต่อไปก็จะเป็นมาเดี๋ยวโชว์ถุงให้ดู Thank you for อะไรไม่รู้
Thank you for a lot.
Love เป็น My Melody อันนี้มันมีให้สะสม
Thank you you for a lot of love น่าจะใช่นะคะ
เอ่อ คือคลิปที่แล้วแล้วเราพูดเบามาก ก็ต้องพูดดังๆหน่อยนะคะ ราคาอันนี้เทรดมาเทรดกับคาบิบรันซาน
สีชมพู
เบสเอ้ย บิสกิตใช่ ใครที่ติดตามนะคะก็จะรู้ อืมโอเคนะ ได้ของซาริโอมานะ เดี๋ยวไปดูของไอบูมกันเลยนี่ซื้อมาถูกมากแต่มีตำหนินะ
กี่บาท
อ่าสองร้อยแปดสิบบาท ยังไม่จ่าย อันนี้นะ เดี๋ยวให้ดูตำหนิก่อน
กลิ่นรุนแรงมาก
นี่ นี่ นี่ตำหนิมัน มีตำหนิแค่น่าจะจุดเดียวแหละมั้ง แล้วก็ข้างหลังจะเป็นสีดำๆนิดหน่อย แพ็กเกจยับ ไอ้ตรงนี้มันจะแบบบี้ๆแล้วก็ตรงนี้เขาแกะแล้ว เดี๋ยวค่อยไปขอเพื่อนลดอีก ยังไม่ได้จ่ายสักชิ้นเลยโอเคนะคะ อันนี้นะคะจะเขียนต้องเขียนเป็นของ iBloom จะเขียนว่า iBloom www iBloom นะคะ แล้วก็จะเขียนว่า I love it แพ็กเกจสวยมาก แล้วก็จะมีเป็นห้ามกินนะ แล้วก็มีภาษาญี่ปุ่น เยอะแยะ อ่านไม่ออกสักคำอ่ะ ของไอ้สโลนะ แต่มันแข็งแข็งยังไงไม่รู้อะมันทำไมมันไม่นิ่มเหมือนที่เขาบอก อันนี้นะคะ เพื่อนเราก็ซื้อมาเป็นสีนี้เหมือนกัน มีสีเดียว เดี๋ยวค่อยสั่งมาอีก ค่อยซื้อมาจากเพื่อนเพราะว่าถูก จะใช้ตังค์เดี๋ยวเขาไปขอพ่อแล้วกัน
มีที่เสียบสองอัน
อันนี้นะคะมาจากช anel ลูกว่าวินัสดานะคะ ก็อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะคะไปซื้อกันหน่อยฝากตัวนะคะ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์นะคะ และกด subscribe นะคะ บ๊ายบาย